อ้าว มื้อนี้พามาเบิ่งไพกาวเด้อพี่น้อง ไพกาวขึ้นมา มื้อเช้านี่เอาเสียบไพกาวให้เบิ่ง แต่ว่าตอนสวยเฮาบ่มีเวลาได้เฮ็ด ก็เลยมาเฮ็ดตอนค่ำตอนแลง ให้พี่น้องได้เบิ่งกัน นี่ล่ะพี่น้อง ไพกาว เอาขึ้นไปอีกจัก 2 นิ้วนี่ก็คือสิเป็นตาเอาคอแล้ว คอก็สิใช้ตัวช่วย เฮามาสานไพกาวไปเรื่อยๆ พี่น้อง สานไพกาว สานไพกาวให้พี่น้องเบิ่ง ต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เด้อพี่น้องเด้อ คลิปเฮา เอาให้เบิ่งทุกขั้นตอน ไพกาวก็ได้ ไปเรื่อยๆ บ่ค่อยมีเวลา คันแม่นยามมื้อเว็นก็ได้ เวลาน้อย มื้อนี้เฮ็ดตอนค่ำ เฮ็ดแล้วก็สิเอา เฮ็ดแล้วก็สิเอาให้พี่น้องเบิ่งโลด ละไพกาว คันสานถืก สานบ่ผิดมันสิเป็นจั่งซี้ ลายมันสิละเอียดดี เข้ากันดี แต่ว่าคันสานบ่ถืก มีบางคนเพิ่นสานบ่ถืก มันก็ ลายมันก็บ่ละเอียด บ่เข้ากันดีจั่งซี้ อันนี้มันสิจัดเข้าไปจนถี่จัด ไพกาวก็ได้ <coughs> ให้พี่น้องเบิ่งเป็นขั้นเป็นตอนไป ยกสามวางสามมาละไพกาว ข้ามสามลอดสามให้ว่าซั่นเถาะ ข้ามสามเส้นลอดสามเส้น เฮาไพรกาวไว้แล้ว คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปเอาคอพี่น้อง คลิปต่อไปก็สิเป็นคลิปเอาคอ เอาคอก็ใช้ตัวช่วย ตอกมันถี่ ตอกซั่งมันถี่เข้าเรื่อยๆ ตอกสานเฮาก็ต้องเฮ็ดเส้นน้อย ตอกสานไพรกาวเฮ็ดเส้นน้อยแล้วก็อ่อนกว่าเก่า ให้มันอ่อนลงกว่าเก่าที่เฮาสานทีแรก คันบ่ซั้นเวลาเฮาสานนี่มันสิหัก เฮาสานไปมันก็สิหัก เพราะฉะนั้นเฮาต้องเฮ็ดให้มันพอดี คันบ่พอดีก็ออกมาก็ตอกสานบ่หักก็ตอกซั่งหัก มันบ่เสมอกัน มันสิดุ้งหน้าดุ้งหลังอยู่นะ บ่เป็นตาเบิ่ง คันเฮาเหลาตอกละเอียดดีก็ แม่นทรงมันบ่งามมันก็พอเบิ่งอยู่ คันทรงบ่งามก็ได้ คันเฮาเหลาตอกละเอียดดี เฮ็ดให้มันเส้นสม่ำเสมอกัน เส้นน้อยเส้นใหญ่ก็เสมอกัน เอียงจักหน่อย แม่นทรงมันออกมาบ่ปานใดก็ แต่ว่ามันก็ละเอียดดี ลุ้นนำกันเด้อพี่น้องเด้อว่ามันสิเป็นจั่งใดของหน่วยนี้ มันสิออกมาพอปานใด <laughs> ทรงแท้บ่รับรอง ไปเรื่อยๆ ตอกซั่งนี่สิพอดีคักอยู่ ความสั้นความยาว แหวปากโลด เอาเข้าไปอีกส่ำนี้ อีกประมาณส่ำนี้แล้วก็แหวปากออกก็สิพอดี ม้วน ม้วนนี่ดีพอดี อยากสั้นส่ำก็บ่จัก ดีบ่ดีนี่อยากสั้นซ้ำก็บ่จัก แต่ก็คิดว่าคันมันสั้นจักหน่อยก็ต้องเฮ็ดคอสั้นจักหน่อย ของก็ได้ เฮ็ดคอยาวบ่ได้ มันสิบ่ถึงตอนม้วน มันสิได้ขอบเอา แต่ว่าคันบ่ถึงอีหลีก็ขอบเอา คันบ่ถึงอีหลีก็บ่ต้องม้วน ขอบเอาเลย ใส่หวายมาขอบเอา คือจั่งขอบเขิงขอบอันหยังนี่ล่ะ ขอบเขิงขอบกระด้งนี่ล่ะ ขอบกระเบียนนี่ล่ะ จัดไปนำเรื่อยๆ ขึ้นไปสูงเท่าใดแฮ่งเมื่อย สานยาก ตอกซั่งมันถี่ ตอกสานแข็งมันสิดุ้งเลยนี่ มันสิไปทางหักพุ้นนี่ ตอกสานแข็ง นี่ล่ะ ไพรกาวขึ้นมาจ่อๆ นี่มันต้องเฮ็ดตอกสานอ่อนจักหน่อย เส้นน้อยจักหน่อย เห็นผู้เฒ่าบางคนเพิ่นเฮ็ดฮอดจัดบ่เข้า ขึ้นมาฮอดคอแล้วจัดบ่เข้า ขาดว่างขาดตอนอยู่ อันตอกซั่งสานจัดบ่เข้า เวลามันขึ้นมาสูงๆ ตอกซั่งมันถี่ๆ เพิ่นเฮ็ดตอกแข็งแล้วก็ตอกเส้นใหญ่ เฮาเฮ็ดเบิ่งเทื่อหนึ่งสองเทื่อก็ เฮาก็จำไว้ คันมันมีปัญหาตรงใดเฮาก็แก้ไข เฮาเฮ็ดหน่วยแรกนี่ก็สิพ้อปัญหาอยู่ดอก แต่ว่าหน่วยต่อๆ ไปเฮาก็พยายามแก้ปัญหาไปเรื่อยๆ ไปเรื่อยๆ พี่น้อง สานไปจนกว่ามันสิพอพุ้นล่ะ ตอนเฮาสิจัด เฮาก็กด เฮาก็กดตอกซั่งลง กดลงแบบนี้ ก็กดไว้ เฮาก็จัด มันสิได้เข้าไปเรื่อยๆ คันเฮาบ่กดมันก็สิบ่เข้า สิบ่งาม คันมันบ่เข้า บ่ได้ บ่ถึง บ่ถึงนี่ปลดเลย ต่อพี้เลย ถิ่มแต่ไกล แล้วก็ต่อเลย ตอกก็ได้ บ่รู้ว่าตรงหรือบ่ตรงกล้องก็ได้ <laughs> สูตรเก่า กะว่าสิตรงมันก็บ่ตรง มันก็ไปของมันจั่งซี้ล่ะพี่น้อง ไปเรื่อยๆ นี่ใกล้เข้า ใกล้เข้าละ ยังใหญ่อยู่ พี้ละ โอ้ จักสิถึงบ่ถึง ตอกซั่ง ซุมสั้นเนี่ย เนี่ย ฝ่ายทางสั้นเนี่ย จักสิถึงบ่ถึง คันฮอดวางนี่ก็แหวขึ้น โอ้ ย่านสั้นโพดอยู่ แต่ว่าซุมนี้อาจจะพออยู่ อาจจะถึงอยู่ซุมยาวนี่ ถึงอยู่ซุมยาวนี่ แต่ว่าซุมสั้นนี่บ่แน่ใจ พอแต่พับได้ คันมันพับบ่ได้อีหลีก็สิได้ต่อ นี่ซุมมันสั้น ซุมมันสั้นสิได้ต่อ เฮาก็ว่าแม่นเฮามาร์กไว้ ตอนเฮาก่อเฮาก็มาร์กไว้ เฮาว่าสิให้มันคากันคัก แต่ว่ามันก็ยังบ่คากันอยู่ ขึ้นไปอีกจักหน่อยก็สิเป็นตาเอาคอพี้ละ อีกจักโป้มือกว่าๆ นี่ละ สำหรับคลิปนี้ก็ให้พี่น้องเบิ่งส่ำนี้ คลิปต่อไปก็สิเป็นการเอาคอเด้อพี่น้องเด้อ เอาคอ เอาคอแล้วก็แหวปาก เอาคอก็ใส่ตัวช่วยคือเก่าหั่นล่ะ สิเป็นจั่งใดก็ติดตามคลิปต่อไป สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไปเพียงแค่นี้ ก็สวัสดีครับ